ขั้นตอนการรับการจำลองการฉายรังสี เมื่อมีข้อบ่งชี้ต้องรักษาด้วยการฉายรังสี ผู้ป่วยพบแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา จากนั้นทำการนัดจำลองการรักษา CT simulation เพื่อถ่ายภาพเอ็กซเรย์กำหนดขอบเขตบริเวณที่รักษาด้วยรังสี วันนัดทำการจำลองการรักษา ผู้ป่วยลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์พยาบาล พยาบาลทำการทวนสอบชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด ประเมินและเตรียมผู้ป่วยก่อนเข้าห้องจำลองการรักษา ประเมินสัญญาณชีพ Vital Signs และเซ็นเอกสารก่อนทำ พยาบาลพาผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาล ถอดเครื่องประดับทั้งหมดออก และเก็บเสื้อผ้าในล็อกเกอร์ จากนั้นผู้ป่วยพบนักกำหนดอาหาร Dietitian เพื่อประเมินและแนะนำอาหารที่เหมาะกับภาวะการเจ็บป่วยของโรค และตำแหน่งที่ฉายรังสี ห้องจำลองการรักษา นักรังสีการแพทย์ทำการจับท่าการรักษา ผู้ป่วยจะต้องอยู่ในท่านี้สำหรับการฉายรังสีแต่ละครั้ง นอนนิ่ง หายใจได้ตามปกติ นักรังสีการแพทย์จะถ่ายภาพเอ็กซเรย์เพื่อกำหนดขอบเขตบริเวณที่รักษา กรณีผู้ป่วยฉายรังสีบริเวณศีรษะและคอ ต้องมีการหล่อหน้ากาก เพื่อยึดตรงตำแหน่งการรักษา โดยผู้ป่วยนอนนิ่ง ๆ เพื่อให้หน้ากากกระชับและล็อกกับเตียง เพื่อให้ตรงกับตำแหน่งที่ทำการรักษา กรณีผู้ป่วยฉายรังสีบริเวณลำตัวทรวงอก เต้านม ช่องท้อง และช่องเชิงกราน ผู้ป่วยต้องนอนบนอุปกรณ์ยึดตรึงบริเวณลำตัว เพื่อให้อยู่นิ่งและเป็นท่าที่เหมาะสมในการรักษา อาจมีอุปกรณ์รองแขน รองขา หรืออุปกรณ์ดึงเชือก ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ทำการรักษา การจำลองการรักษาจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทั้งนี้ขึ้นกับอวัยวะที่ต้องรักษา และเทคนิคทางการรักษา เมื่อได้ขอบเขตการรักษาที่ถูกต้องแล้ว นักรังสีการแพทย์จะวาดเส้นขอบเขตที่จะรักษาลงบนผิวหนังของผู้ป่วย และปิดทับด้วยเทปกันน้ำ ทั้งนี้ ถ้าผู้ป่วยแพ้เทป กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ เมื่อได้ภาพเอ็กซเรย์ นักฟิสิกส์การแพทย์จะวางแผนร่วมกับแพทย์ ใช้เวลาในการวางแผนการรักษาประมาณ สามถึงห้า วัน หลังจากวันจำลองการรักษา ก่อนเริ่มการฉายรังสี นักฟิสิกส์การแพทย์จะทำการตรวจสอบความถูกต้อง และทำการประกันคุณภาพแผนการรักษาด้วยรังสี Quality Assurance ในหุ่นจำลอง เพื่อความถูกต้องก่อนเริ่มการรักษาผู้ป่วยทุกราย หลังจากทำการจำลองการรักษาเสร็จ แพทย์จะนัดผู้ป่วยมาเริ่มรับการฉายรังสี ผู้ป่วยจะได้รับบัตรนัดวันเริ่มการฉายรังสี